เมื่อกี้เลยเพิ่งปิดบ้านให้ลูกค้าต่างชาติได้2หลังนะคะ
จริงเหรอครับ
เป็นยังไงบ้างคะสวยไหมคะ
แม่บ้าน แต่ละแน่นักนะหุบปากของแกไปเลยนะไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันจะไล่แกออก วันนี้ฉันแต่งตัวสวยปะ
สวัสดีครับทุกคน มาพอแล้วใช่ไหมครับ วันนี้ผมขอประชุมแป๊บเดียวนะครับ ผมต้องไปดูโครงการข้างนอกต่อ
พร้อมค่ะท่านประธาน
กาแฟมาแล้วค่ะ รับอะไรเพิ่มไหมคะ
อ๋อไม่หรอกครับ เดี๋ยวคุณนั่งฟังด้วยแล้วกัน
ได้ค่ะ
คุณจิม โครงการคอนโดที่เอกมัยเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ดำเนินการได้ 80% แล้วครับ ที่เหลือก็เหลือตกแต่งห้องตัวอย่างครับ
อ๋อดีครับ แล้วคุณอายของคุณเป็นไงบ้าง
โอ้โห อายไม่อยากจะพูดเลยค่ะ
ของอายเนี่ยลูกค้าต่างชาติ 50% คนไทยอีก 50% นะคะเนี่ยตอนนี้ขายดีมากเลยค่ะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาชอบทำเลของเรามากเลยค่ะเพราะว่าสะดวกสบายทั้งเรื่องการเดินทางและก็เรื่องการกินเลยค่ะ
ดีมากเลยครับตอนนี้ช่วงนี้เศรษฐกิจกำลังดีนะครับชาวต่างชาติมาเยอะมากเลย ทั้งไต้หวันฮ่องกงอ่ะงั้นช่วยดูหน่อยนะครับ
สบายมากเลยค่ะท่านประธานไม่ต้องห่วงนะคะอายเนี่ยถนัดมากเลยค่ะยิ่งลูกค้าต่างชาตินะคะอายเนี่ยชอบมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะคุณอายนี่สุดยอดมากๆเลยนะคะทั้งสวยทั้งเก่งแล้วก็ฉลาดมากๆเลยค่ะ
ขอบใจจาเลยาเธอนี่ตาถึงนะเนี่ย
อ๋อแล้วอย่างเรื่องทำความสะอาดอ่ะดูแลให้ดีหน่อยนะ
ได้ค่ะแต่ว่าบริษัทเราออกจะใหญ่โต ถ้าได้เพิ่มอีกสักคนก็คงจะดีนะคะ
เรื่องนั้นนะคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวฝ่ายบุคคลเขาจัดการเองแหละ งั้นวันนี้ผมขอปิดประชุมแค่นี้นะ
ค่ะ
อ๋อนี่
ว้าวคุณอายวันนี้ทำไมสวยจังเลยคะชุดใหม่หรือเปล่าคะเนี่ย
แหมระดับฉันเนี่ยนะก็ต้องชุดใหม่อยู่แล้วจ้ะเพราะว่าคนอย่างฉันเนี่ยไม่ใส่เสื้อผ้าซ้ำ
สวยจริงๆค่ะ
<laughs> เออแล้วนี่ แม่บ้านชื่ออะไรนะฉันลืม
หนูเหรอคะ
ใช่สิ แกนี่มันซื่อบื้อจริงๆเลยแล้วจะทำงานรอดไหมเนี่ย
ชื่อมะปรางค่ะ
มาปราง <laughs> ชื่อเฉยมากเลยอะเลยา
ใช่ค่ คุณอาย
เออ ปรางเดี๋ยวเธอเนี่ยช่วยไปเอากาแฟให้ฉันหน่อยสิฉันขอเป็นหวานน้อยนะเพราะว่าฉันเนี่ยกำลังลดหุ่นอยู่อะ
ได้ค่ะ
ได้แล้วค่ะคุณอาย
ขอบใจจ้ะ โอ๊ยนี่เสียงโทรศัพท์ดังตั้งหลายรอบแล้วเนี่ย เลยาแกไปรับสิ
ได้ค่ะคุณอาย สวัสดีค่ะ โครงการบ้านและคอนโดลิขิต Property ค่ะ
Hello, Housing Sales Company.
คุณอายคะ ลูกค้าต่างชาติโทรมาค่ะ
ฮะ ต่างชาติเหรอ
ใช่ค่ะ
แกคุยไปสิ
Hello madam This is a house and condo sale company.
Hello, I want the biggest house in the project. Is it available?
คุณอายคะ เขาต้องการดูบ้านหลังใหญ่ค่ะ
เขาบอกเขาไปสิว่าพรุ่งนี้เข้ามาได้เลย
Welcome madam See you tomorrow.
Okay, bye.
เขาว่าไงบ้าง
คุณอายคะ พรุ่งนี้เขาจะมาดูบ้านค่ะ
แกนี่ก็ เก่งภาษาอังกฤษเหมือนกันนะเนี่ย เอาอย่างนี้ ฉันมีแผน นี่ ทำความสะอาดดีๆล่ะทำให้มันเรียบร้อยแล้วก็จัดให้มันสวยๆด้วยเดี๋ยวลูกค้าจะมาแล้ว
ได้ค่ะ คุณอายคะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยไหมคะ
ก็งั้นๆแหละ นี่แกอย่าทำเป็นหัวสูงนะยะฉันให้แกเป็นแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นแหละ
รู้แล้วค่ะคุณอาย เลยาจะทำให้เต็มที่เลยนะคะ
ดีมาก นี่ถ้าเราขายบ้านหลังใหญ่ได้นะ ค่าคอมเนี่ยแกใช้ได้ปีอีก3 เดือนเลย
ว้าว หล่อค่ะคุณอาย
เดี๋ยวก่อนนะคะ เลียเธอเป็นแม่บ้านไม่ใช่เหรอ ทำไมใส่ชุดพนักงานแบบนี้ล่ะ
นี่ แม่บ้าน สารแหน่นักนะ หุบปากของแกไปเลยนะไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันจะไล่แกออก งานเนี้ยเป็นงานใหญ่เป็นงานของคนที่เขามีมันสมองส่วนแกเป็นแค่ขี้ข้า ทำงานของแกไป
Hi, hello everyone. How are you?
Hello Madam Mod. <laughs> I'm good. Oh, welcome for Liquid Property.
Okay. Welcome, welcome.
Hi, Madam. I have prepared the home buying document for you.
Oh, thank you.
This brochure the big house for Madam.
Okay, thank you. Oh, you sorry? The big house, how much is it?
Special price for Madam. Only 15 million baht.
Oh, wow. I really like it. The big house was big and beautiful. The master, how much I pay?
คุณอายคะ เขาบอกว่าเขาชอบมากเลยค่ะ เท่าไหร่เขาก็ยอมจ่าย
เฮ้ย ดีมาก นี่ให้เขาเซ็นเลยสิ งานเนี้ยรวยเละแน่
คุณอายคะ อย่างนี้คือมันโกงราคาลูกค้านะคะ
นี่หุบปากของแกไปเลยนะอีแม่บ้าน นี่ทำงานของแกไปสิ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะให้ทิปงามๆอุดปากแก
ฉันไม่รับเงินใต้โต๊ะค่ะ
I'm sorry. What's the matter?
โอ้
I am sorry, madam. This house is only 8,005,000 baht. Now it's promotion.
Oh, wow! Promotions! Oh, very cheap price. Okay, I want to buy two house.
You're welcome. Please follow me this way.
Okay, thank you.
นี่มันบ้าอะไรเนี่ยคะ อีนางแม่บ้านนั้นมันกล้าหักหน้าฉันต่อหน้ามาดามเลยเหรอ
นั่นน่ะสิคะคุณอาย กล้าทำอย่างนี้ได้ยังไง
เป็นไงบ้างครับ ลูกค้าเยอะไหมครับ แล้วนี่คุณแม่บ้านทำไมแต่งตัวอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้ค่ะพอดีวันนี้นายจิมเขาลาค่ะฉันก็เลยลองเอาเลยามาฝึกงานแต่เลยาเขาทำได้ดีเลยนะคะ คุณโด่งมาพอดีเลยอะวันนี้ดิฉันเนี่ย เมื่อกี้เลยเพิ่งปิดบ้านให้ลูกค้าต่างชาติได้2 หลังนะคะ
จริงเหรอครับ
นี่คุณอายคะที่คุณยังกล้าโกหกอีกนะคะ
นี่นางแม่บ้าน สารแหน่ไม่เข้าเรื่องแกน่ะมันเป็นคนขี้เกียจสันหลังยาว
นี่คุณอาย ช่วยใช้คำพูดดีๆกับน้องสาวผมนะ
ฮะ น้อง
ใช่ น้องสาวผมเองอะ นี่ ว่าไงตัวแสบ กลับมาแล้วเหรอ
พี่โด่งรู้ได้ไงว่าปางอยู่ห้องนี้คะ
ก็เมื่อกี้อ่ะพี่เจอแม่ไงแม่บอกพี่ไงแต่ว่ามาปางสบายดีนะ
สบายดีค่ะแต่ว่าอยู่เมืองไทยอ่ะมันน่าเบื่อนิดหน่อยหนูอยากไปทำงานมากกว่า
งานเหรอ ถ้างั้นดีเลย ที่บริษัทของพี่ขาดคนพอดีเลย มาปางเข้ามาทำได้เลยนะ
ได้ค่ะตำแหน่งผู้จัดการใช่ไหมคะ
ไม่ แม่บ้าน มาปางเข้ามาทำก่อนมาปางต้องเริ่มจากศูนย์ขึ้นไปนะปางจะได้รู้ทุกฝ่าย
แม่บ้านก็แม่บ้าน พี่โด่งคะคุณอายกับเลยาเนี่ยร่วมมือช่วยกันฉ้อโกงลูกค้าแล้วก็ยังพูดจาดูถูกข่มเหงพนักงานทุกคนเลยนะคะความผิดขนาดเนี้ยพี่โด่งต้องจัดการขั้นเด็ดขาดแล้วนะคะ
นี่ พวกคุณสองคนน่ะทำกับบริษัทผมอย่างนี้เลยเหรอ นี่ถ้าคุณสองคนทำถึงขนาดนี้นะ เชิญออกจากบริษัทผมไปเลย เชิญครับ
เออ